السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ นะทุกๆวันเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการต่างๆ จากหนังสือหลายๆเล่ม นะหนังสืออิอานะห์มั่งหนังสือตัฟซีรซอวีมั่งและหนังสือ นะเกี่ยวกับเรื่องของ วิชาไปก็มั่งวิชาตะซะวุฟมั่งแล้วแต่ นะแล้วก็วิชานะฮูไปฮิดปะนั้นแหละนะเพื่อต้องการที่จะสร้างเสริมให้พวกเราทั้งหลายให้เข้าใจกัน แต่วันนี้ก็จะเสนอเกี่ยวกับเรื่อง หนังสือตัฟซีรซอวีหน้าที่125นะครับ นะ24 25ตามมันแหละ นะแล้วก็บวกไปที่หนังสืออิอานะตุตอลิบินกัน ทีนี้มีกล่าวในหนังสือตัฟซีรซอวีหน้าที่125 24เนาะ เล่มที่1บอกว่า กอลูฮูวัรรอซิฮูนะ ในหมายถึงวัรรอซิฮูนะฟินอิลมีตรงนั้นแหละนะอายะนั้น วะมายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์วัรรอซิฮูนะฟินอิลมตรงนั้นแหละ ทีนี้จะกอลูฮูตรงนั้นนั่น นะมันว่าเป็นพื้นแหละ กะลามุนมุสตะนิฟุนคือหมายถึงเป็นกะลามที่ว่าสร้างความคุ้นเคยกับเรา กอลูลินอิสตินาบคือหมายถึงว่าตรงนั้นก็ได้ว่าอิสตินาบนั่นเองกะลามบัรรอซิฮูนะว่าอิสตินาบเพราะนั้นเลย นะแล้วก็บัรรอซิฮูนะเป็นมุบตะดาเพราะนั้นเลยฮะ บัรรอซิฮูนะมุบตะดาอุนเราลองว่านั่นคือว่าอิสตินาบนั่นเองนะกะลามนี้กะลามไม่เริ่มไม่ก็เรียกตามวิชาการวิชานะฮูฮิตตรงนั้นเนี่ย อย่ามากแรงตัวเดียวไม่เข้าใจไม่ใช่ แม่เราก็มาตึงเด็กก็ได้แหละเด็กบ้านๆนะคือเด็กบ้านๆไม่ต้องใช้วิชานะฮูมาก นะพูดให้เข้าใจดอก นะ ทีนี้วะรอซิฮูนะ นะว่าพิอิลมีแล้วก็วิชาความรู้มุตะอัลลิมก็ได้ว่าผู้ที่เรียน นะมุตะอัลลิมคือผู้เรียนนะมุอัลลิมนะก็ได้ผู้สอน นะผู้สอนอยู่คนละวะซานกันมุตะอัลลิมผู้ที่เรียนนะเรียนวิชานู้นวิชานี้บิรรอซิฮูนะวะคบารุฮูและก็รอซิฮูนะคือเป็นขบารของมัน ยะกูลูกะมากอลูฮูอัลมุฟัสซิร และเขาเหล่านั้นได้กล่าวเหมือนกับที่กล่าวโดยมุฟัสซิร นะมุฟัสซิรก็หมายถึงคนอะไรล่ะผู้ที่ตัฟซีรอัลกุรอาน ว่าเป็นเพื่อละกอลมาลิก เดี๋ยวนี้ท่านมาลิกได้ทรงกล่าว ท่านมาลิกนี่ได้ทรงกล่าวว่าเพื่อละมาวัดรอซิฮูน แต่ก่อนเดี๋ยวก็จะพูดถึงว่าฮะดีษนบีว่าเป็นเพื่อมั้งเดี๋ยวนี้เรามาแล อิหม่ามมาลิกก่อน นะที่มากะซอประเสริฐดำนะ อัลรอซิฮูฟินอิลมี แต่นี้ผู้ที่มีความชำนาญในวิชาการ นะวัรรอซิฮูนฟินอิลมีวะมายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์วัรรอซิฮูนฟินอิลมีตัวนี้นั่นหมายถึงอะไร นะคือมันอยู่มีอาร์บะอูฮิซอลิน หมายถึงว่าผู้ที่มี สี่ประการนี้ ใครก็ตามที่มีสี่ประการนี้นั้นแสดงว่าคนนั้นเป็นคนที่รอเซ เป็นผู้ที่มีความชำนาญในวิชาการ แต่ใครก็ตามที่ไม่มีนะคือแสดงว่าคนนั้นนั้นไม่เลยทีนี้เรามาแล้วว่าคุณสมบัติของคนที่จะเป็นคนที่รอเซได้ เป็นผู้ที่มีความชำนาญได้ตรงนั้นนั้นตามอายะกุรอานบอกนั้น นะคืออะไร ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเรานี่เป็นคนที่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรล่ะไม่ครบเครื่อง ไหนล่ะ ทีนี้มันมาเรียกว่าเพื่อ อัลคอสยะตูฟีมาบัยนะฮูวะบัยนัลลอฮ์ ประการที่หนึ่งเขามีความคอสยะมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในสิ่งที่อยู่ระหว่างตัวของเขาและอัลลอฮ์ นะเขามีความเกรงกลัวแบบนั้นเลย ปกติคือคอสยะ แต่ว่าเขาพ้นนี่คือหมายถึงกลัวสัตว์กลัวอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าคอสยะนี่คือหมายกลัวของที่เร้นลับต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาลับไม่เวอซีซีและก็ซีตุฮานนั่น ก็ได้อาลัมอะไรล่ะ นะอาลัมอิซซะก็ได้นะอาลัมทั้งหมดนั้นมีอยู่สี่อาลัมหนึ่งอาลัมมุลกีสองอาลัมมะลากูตสามคืออาลัมญะบารุตสี่คืออาลัมอิซซะ ตกลงว่าการที่เรา นะจะรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลานั้นแสดงว่าเราจะต้องอะไรล่ะอยู่ในอาลัมอิซซะดูซีรซีรและก็ซีรนั่นคือเราก็มันหลับและก็หลับและก็หลับ นั่นคือ สิ่งนั้นตกลงว่าคนที่จะเป็นคนที่รอแซ่ได้ในศาสนาของอิหม่ามมาลิกีนี่ ก็คือหนึ่งจะต้องเป็นคนที่คอสยะเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นะทั้งข้างนอกและข้างในพี่น้องข้างนอกก็เขาข้างในก็คือคอสยะนั่นเอง นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองอัตตาวาดุอูคือหมายถึงตะวัดดออ๋อเป็นคนที่ถ่อมตนนะไม่เอาเวอร์ นะมีวิชาความรู้ที่ไม่นะชาติไม่ใช่มีวิชาความรู้แต่ได้ดูคนที่อาลิมก็ดูนะไอ้คนที่เขาจะเลือกเป็นจุฬารัฐมนตรีดู นะคือหมายถึงว่าเขาเลือกวันนี้ใช่ไหมล่ะจุฬารัฐมนตรีทีนี้เราก็ฟังแล้วต่อคำมุสาได้รู้นะ วันนี้เขาไปกันที่สำนักจุฬารัฐมนตรีแกดู นะประมาณ800คน นะก็800กว่าคนในการที่จะเป็นผู้ที่เลือกคือ40 จังหวัดที่มีกรรมการจังหวัดตรงนั้นไปเลือกจุฬารัฐมนตรี กันในวันนี้นะเขาก็ไปกันเลยแหละคนเราก็ไป คนเรานั้นคือประมาณ30คนนั่นไอ้คนที่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตรงนั้น ไอ้คนที่อื่นไปเล่ได้นะไปชมแล่ปนุปนี้ฉันต้องการที่จะเอานะคนที่มีความสำคัญเป็นคนอะไรรอซิฮูนะฟินอิลมีเป็นผู้นำ นะเพราะนั้นเลย แต่เราเอาเป็นคนอะไรแล้วอิซาวุซิดาบิฆอยริอะฮลิฮิ ในเมื่อเขามีการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่ใช่อะไรเป็นคนที่ว่าไม่ใช่อะฮลีของมัน นะไม่ใช่เป็นคนที่ว่าคู่ควรกับมัน นะพังตาจิริสาอาสุจาจงรอคอยความหายนะจะเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องมันรบกันตายเลย รบปนูรบปนี้ขณะว่ามันมีอยู่แล้วนั้น มันยังรบอยู่เลยนะนั่นคือผันนั้นเลยตกลงวันนี้คือจะต้องเป็นคนอะไรคือคุณสมบัติสี่ประการนี้เลยหนึ่งคอสยะ สองก็คือตาวะดอเป็นคนที่ตาวะดอถ่อมตน นะถ่อมตนนะอย่าให้ได้เหมือนกับนบีเลย นะนบีนะว่ากานะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชะดีดัลฮายาอิวัตตาวาดอนบีนั่น ทีนี้ให้เราได้สักนิดนึงก็พอแล้วนะไม่ต้องมากนะตาวะดอของแกนั้นที่นบีนั่นแกมาถึงอะไรแกเย็บรองเท้าเองแกปาเสือเองแกทำอะไรเองก็มาถึงอนุเองนะนบีนั้น นะ ก็หมายถึงว่าเป็นคนที่ตาวะดอปะนั้นนะตาวะดอนะนบีนั้นทีนี้เราก็ ต้องการที่จะเป็นตรงนั้นนั่นคือตาวะดอฟีมาบัยนะฮูวะบัยนันนัสคือเป็นคนที่ตาวะดอในสิ่งที่ระหว่าง นะระหว่างตัวของเขากับมนุษย์ นะคือระหว่างตัวของเขาและกับมนุษย์นี่นะคือตาวะดอ เป็นคนที่ว่าไม่เอาเวอร์ไม่เป็นคนที่ว่าที่พอได้ปนุปนี้อันนั้นก็ได้ว่าวะลาตัมซิฟิลอัรดีมารอฮา นะสุจาอย่าเดินบนหน้าแผ่นดินของตุฮันนั้น ด้วยอะไรตาท่าที่หญิงจองห้อง เดินแบบคนธรรมดาทำแบบคนธรรมดาแม้ว่าจะอยู่สูงสักพันพรือก็เลยแต่เหมือนกับนบี เหมือนกับนบีนะเขาว่าทำพันพรือก็ได้ให้ทำให้เหมือนกับนบีนะเพราะนั้นเลยเราก็เขียนไว้นะทีนี้เราก็เห็นว่าช่วยเหมือนกันเลยทำเหมือนนบี ที่เขาว่านบีตรงนั้นนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็เราทำสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ก็คือไม่ทำ นะคือมันต้องไม่ทำกัน นะต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็จะแสดงว่าเรานี่จะต้องได้แหละ นะจะต้องรู้ความตรงนั้นเลยนะพี่น้องเนาะ ต่อไปคือประการที่สามก็คือเป็นคนที่วะซุฮดูเป็นผู้ที่ซาฮิด มักน้อยก็เรียก นะคือมักน้อยและเป็นคนที่มักน้อยดุนยาคือไม่เคยปนุปนีไม่สนใจนี่คือวัดรอซิฮูน แต่คนที่ว่าต้องการไอ้นู่นต้องการไอ้นี่นั่นไม่ใช่ แม้หวังนาพี่มาไบนะฮุวะไบนะดุนยาคือมาถึงในสิ่งที่อยู่ระหว่างเขาและดุนยา เรื่องดุนยาเขาไม่สนเนี่ยนั่นคือรอเซมีไม้ว่าคนแบบนั้นก็มีเลือกแต่พี่น้อง <laughs> คือถ้าเป็นคนที่ใช่ปนั้นนะคือหนึ่งคอสยาสองตาวะดอสามก็คือนะเป็นคนที่ได้ จาฮิดนะเป็นคนที่แบบมักน้อยคือไม่ถือว่าไม่ปนุปนี ต่อไปสุดท้ายก็มันก็คือวัลมุญาฮิดะตุเป็นคนที่เสียสละ นะมุญาฮิดะก็เรียกมุญาฮิดะฟีมาบัยนะฮุวะบัยนะนัฟซิฮิคือหมายถึงเสียสละในสิ่งที่อยู่ระหว่างตัวของเขาและ นะ กับนับสู้ของเขา นะนับสู้คือหมายถึงว่าไม่ได้เรื่องนะไอ้สัพนี้ก็คือหมายถึงมีกล่าวในตัฟซีรซอวีหน้าที่120เนาะ นะ124ทีนี้เรามาเล่นนะ122เรื่องอันเล็กกัน นะคือบันพื้นแหละ นะ ทีนี้ก็บันพื้นแล้วตรงนั้นก็คือมีบอกว่าอัครจตบารอนีอันอบีมาลิกอัลอัชอารี ได้ปะออกฮะดิษนี้โดยตบารอนีเอามาจากอบีมาลิกอัลอัชอารีอันนะฮูซามิอะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จริงแกได้ยินท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลได้ทรงตรัสว่า ลาอะคอบุอะลาอุมมะตีอิลลาซะลาสุขิลาลิน ฉันไม่กลัว จะเกิดขึ้นบนอุมมะของฉันนั้น นะฉันไม่กลัวนบีว่าฉันไม่กลัวจะเกิดขึ้นบนอุมมะของฉันนั้นแต่สิ่งที่ฉันกลัวก็คือ ซาลาสุกีลาลินคือสามอย่างที่ทำให้เกิดความหายนะ นะแต่ว่ามีสามอย่างนี้นะอัลลอฮฺอักบัรด้วยตำเป็นพรื้มากันเลยเนาะ ก็มาถึงเมื่อกติอิหม่ามบาลิกว่ากะเดียวนี่แหละคนที่อะไรละคนที่รอแซ่คือคนเป็นพรื้นะเพราะนั้นแหละที่เรามาเลยข้อที่ท่านนบีแกกลัวนักเรงนั้นจะกลัวจะเกิดขึ้นบนอุมมะของเกณฑ์อะไรล่ะ ไอ้ยักซุรอลาฮุมุลมาลู นะปยะตะฮาซะดูวะยักตะลู ประการที่หนึ่ง นะคือมาถึงสิ่งที่นบีแกกลัวนั้นนะคือมาถึงว่าสำหรับเขาเหล่านั้นนะมีตังมีเงินมีทองกันลุยเม็ด ไอ้ดูทองไอ้นี่เงินปนุปนีเลย เหมือนกับคนสองคนคือกอรูนกับใครละกับซะลาบะ สะกอรูนแล้วก็ซะลาบะนี่แต่เราอ่านถึงประวัติของเขาทั้งสองนั้นคือมาถึงเคยจนมาก่อนปนุปนีเลยที่มาเป็นพนันแล้วนะคือมาถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลาพอให้ตังมากปายาตาฮาซาดูดังนั้นเขาก็มีการอิจฉาซึ่งกันและกันนะใช่ไหมไอ้คนที่ว่าได้ ลิกุลลี ซี ซูเนียบาตินนะมะซูดุนทุกคนที่มีเงินมีทองมีนู่นมีนี่ก็จะเกิดการอิจฉา อัลฮะซูดลายาซูดคือการอิจฉาริษยานั้นอะไรละไม่มีคำว่าหมด นี่คือมาถือว่าข้อที่นบีแกกลัวแรงๆนี่คือนี่แหละเวลาเขาเหล่านั้นมีสมบัติและอุบัติของเรานี่คือเขาเหล่านั้นจะมีการอิจฉาริษยาพอเวลาจนๆไม่มีใครสนใจพอเวลาเรามีสักฮิตอัลลอฮุอักบัรแต่ว่ายังไม่พอนะครับปาเบกตาตาลูและเขาจะมีการประหัตประหารกัน นะวันนี้ก็ไม่ถึงมีการประหารว่าได้ละจ่ายซื้อ ในการที่ว่าประหัตประหารว่าปนูว่าปนีอัลลอฮ์ไม่รอดีฟังไม่รอดีเลย เนี่ยมาเลยอันนั้นคือเรื่องของมันเลย ที่เป็นแบบนั้นเลยพี่น้อง นะเราจะต้องเข้าใจว่านบีแกพูดนั่นคืออะไรแบบนั้นเด้อ นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือว่าไอ้ว่าอันตัฟซะตะฮะละฮุมุลกิตาบ และเขาเหล่านั้นมีการเปิดกิตาบว่าเปิดกิตาบนะเปิดหนังสือเลยนะตัววันนี้กิตาบมากเลยเหตุนะเฉพาะตัฟซีรอย่างเดียวนั้น200กว่าคนที่แต่งหนังสือตัฟซีรนั้น ทีนี้แต่ละคนแต่ละคนนั้นมันมีส่วนที่คล้ายไปบ้างอะไรไปบ้าง นะที่ว่าแปลกันยังนะแปลกันยัง นะปายากุตุฮุลมุมินดังนั้นคือมาถึงคนมุมินก็เอากิตาบนั่นเลยคนมุมินอัลมุมินูนคือคนมุมินได้เอากิตาบนั่นมาเลยมาพึ่งเลย ยับตะกีตะวีละฮูคือมาถึงเขาก็หาวิธีการในการตะวี นะตะวีแล้วก็ได้แล้ววะมายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์วัรรอซิฮูนะฟินอิลมีว่าฟนั้น ทีนี้เขาเหล่านั้นคือหมายถึงว่ามีการได้ตะเวห้าวิธีการตะเวปนุตะเวปนี้วะมายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์ไม่มีใครที่ตะเวอัลกุรอานได้ นะเก่ง เว้นแต่ใครละคือเว้นแต่อัลลอฮ์ตะอาลาวะรอซิฮูนะฟินอิลมีเว้นแต่คนที่มีวิชาความรู้เท่านั้นแหละนี่คือหะดีษนบี นะกล่าวเหมือนกับที่ว่ากุรอานว่านะกุรอานว่าเพื่อกับนั้น ทีนี้ยากูลูนะเขาเหล่านั้นกล่าวว่าอามันนาบิฮีกุลลุมินอินดิร็อบบินาเขาเหล่านั้นว่าเพื่อละเราศรัทธาในบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีณพระเจ้าของเราและไม่มีวะมายัซซักรุอิลลาอุลุลอัลบาบและไม่ได้ซิกรไม่ได้รำลึกนะครับอัลลอฮฺตะอาลาเว้นแต่คนที่มีปัญญาเท่านั้นอุลุลอัลบาบ นะไอ้คนที่มีปัญญาล้ำเลิศทีนี้คนที่มีปัญญาปันพื้นนั้นเราก็ได้เรียนรู้ไปเลยบ้างที่ดีนะก็อัลฮัมดุลิลละห์เราเรียนไปนู่นไปอันนี้มานี่ไปนู่นคือมาถึงมาผสมประสานกันกับผัวของคนนั้นกับผัวคนนี้ นั่นคือแสดงว่าเรานี่คือจะต้องเอาตรงนี้เลย มาพูดคุยกันให้เข้าใจ นั่นคือข้อที่สอง นะต่างคนต่างมีหนังสือไหมมีนะบางคนว่าเอาหนังสืออะไรละตัฟซีรซอวีมั้งบางคนก็เอาตัฟซีรนะกุรตูบีมั้งบางคนก็เอาเซตอะไรตอนตอวีมั้งแต่มาแล้วตอนตอวีแล้วก็มาถึงเป็นตัฟซีรแต่อะไร เป็นสายกลางเลยเนาะนะสายกลางไม่ปะนูปะนีอันนั้นคือเรื่องก็มันบางคนก็เอาอะไรอิบนุกะซีรนะแล้วแต่เลยที่เรารู้จักกัน ทีนี้ว่าอิน วะอิยัซดาดะ อิลมุฮุม และประการที่สองก็คือวิชาความรู้นั้น นะคือหมายถึงเพิ่มขึ้น ของเขาเหล่านั้นวิชาความรู้ก็หมายถึงมากขึ้นมากขึ้นปัจจุบันนี้จากหนังสือตัฟซีรเพียงเล่มเดียวคือ มุญาฮิดกับอิบนุอับบาสดอกแต่ทุกวันนี้คือหมายถึงว่าแค่หมายถึง200 200ดอกพี่น้องนะ200ว่าแต่ก็หมายถึงว่ามุญาฮิดคือเป็นผู้ที่ตัฟซีรของท่านนบีแล้วก็อิบนุอับบาสเป็นผู้ตัฟซีรของท่านนบีนั่นก็ไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ทุกวันนี้นะคือหมายถึงตัฟซีรมันกะลุยเม็ด นะเป็นภาษาไทยนะไม่รู้กี่เล่ม นะไอ้คนที่แต่งนั่นนะไม่ใช่กี่เล่มบรรลุปัจจัยนะบรรลุกี่คน นะที่ภาษาอาหรับนู่นก็ไม่ถึงแต่ได้แต่นี้ปายะอาฟูฮู ดังนั้นเขาเหล่านั้นก็มีการอะไรล่ะ นะตั้งไว้ปายดออูฮูปาย ดออูฮูคือหมายถึงเขาก็ตั้งไว้ นะตั้งไว้เฉยๆโดยแต่ได้ไม่แลนะคือหมายถึงวิชาความรู้ก็หมายถึงไม่มีวะลายัสอาลูนะอันฮูและไม่มีใครมาถาม นะคือหมายถึงว่าไม่มีใครถามปนุปนี้อะไรล่ะที่ไม่ถามนั้นเพราะกลัวว่าเขายีว่ามั้งกลัวปนุปนี้มั้งถึงตั้งนบีบอกว่าเพื่อ ในตุฮันบอกเองว่าฟัสอาลูอะฮลิซิกรีอินกุนตุมลาตะละมูนทูจาจงถามกับคนที่รู้เขา แต่หากว่าสู้จานั้นไม่รู้ นะใช่ไหมไม่รู้คือจาก็ไม่ถึงว่าถาม ทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าเพื่อละ นะวะลารัตบินวะลายาบิซินอิลลาฟีกิตาบินมุบีนไม่มีของเปียกเป็นแต่ไม่มีของแห้งเป็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าว นะในอัลกุรอานทั้งเพ นะทีนี้มาเป็นปัญนั้นแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาเลยนะจริงที่อัลลอฮฺตะอาลาว่าปนั้น นะทีนี้แต่ปนั้นนั้นมีคนอาลิมของเขากับอาลิมของเรานี่คือมาเที่ยงกัน นะก็เที่ยงกันแบบจริง นะที่ว่าในอัลกุรอานมีทั้งหมด ในกุรอานนั้น ที่ก็เที่ยงไปหลักฐานมีมาแล้วเมื่อปนั้นแล้ว นะว่าเขายกหลักฐานเลย นะที่บอกว่าเพื่อละ นะฟัสอาลูอะฮลิซิกรีอินกุนตุมลาตะละมูนทุจาจงไปถามคนอาลิมเขาดูแต่ว่าทุจาไม่รู้นั่นแหละคือแสดงว่าทั้งหมดนั้นมีกล่าวในอัลกุรอานเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราจะต้องรู้ว่าเรานี้คืออยู่ในฐานะไหน นะเป็นคนแบบไหนและก็เราจะเป็นคนเลือกใครในการที่จะเป็นตัวแทนของเรานะตัวแทนของเราคือตอนนี้เขาเป็นอะไรไปเลือกจุฬารัฐมนตรีนะบุคคลที่จะไปเลือกก็คือนะ40กรรมการ40นะ40จังหวัด นะประมาณ800กว่าคน นะคือมาถึงจังหวัดนครเรานี่30คนนะไปเลือกกันนะเขาก็ไปกันแล้วแหละไปแต่ว่านี่รู้สึกว่าตอนนี้คือหมายถึงว่านะอยู่ในห้องประชุมแล้วมั้งนะแต่นี่เราก็มีอะไรก็หมายถึงเราฟังเลยนะอะไรหมดนั้นเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางโปรแกรมเอาไว้แล้วคือวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮ์จากนั้นเลยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์